ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูอ้อมในรายวิชาการงานอาชีพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ในวันนี้ครูอ้อมขอทบทวนการเรียนรู้ในหน่วยที่ 4 เรื่องงานเกษตรกันหน่อยนะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องงานเกษตรในหัวข้อการเพาะเมล็ดค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเราได้เรียนรู้ด้วยการเรียนใน YouTube และทดลองการเพาะเมล็ดเพื่อมาส่งครูอ้อมแล้ว แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ทฤษฎีกัน เพื่อเป็นการทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะเด็กๆคะการปลูกพืชสามารถทำได้หลายวิธี อย่างเช่น การเพาะเมล็ด การปักชำ ซึ่งวิธีการเพาะเมล็ดจะได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะพืชส่วนใหญ่จะมีเมล็ด และวิธีการเพาะเมล็ดก็จะเป็นวิธีการปลูกที่ง่ายและประหยัดค่าใช้จ่ายที่สุด การเพาะเมล็ดคือการนำเมล็ดพันธุ์พืชที่มีคุณภาพมาเพาะปลูกลงแปลงหรือภาชนะที่เราเตรียมไว้ อย่างเช่น กระบะถุงพลาสติก และรอจนกระทั่งเมล็ดงอกเป็นต้นกล้าและเจริญเติบโตแข็งแรง เราจะย้ายต้นกล้าเหล่านั้นไปปลูกในพื้นที่ที่เราต้องการ เมล็ดพันธุ์พืชที่มีคุณภาพดีจะมีลักษณะ 1 เลย สะอาดและใหม่ 2 ไม่มีสิ่งเจือปน 3 สีสันสดใสไม่รีบ ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป 4 เมล็ดจะไม่แตกร้าวหรือไม่หักป่น และ 5 ไม่มีเมล็ดที่แสดงว่าถูกรอยแมลงกัดหรือแทะนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆต่อมาเรามาเรียนรู้วิธีการเพาะเมล็ดกันเลยค่ะ การเพาะเมล็ดเราสามารถทำได้หลายวิธีเลยค่ะ อย่างเช่น 1. การเพาะเมล็ดลงกระบะ 2. การเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูป และ 3. การเพาะเมล็ดในแปลงเพาะค่ะ เรามาดูวิธีแรกกันเลยดีกว่าค่ะ การเพาะเมล็ดในกระบะ การเพาะเมล็ดในกระบะคือการเพาะเมล็ดที่ใช้ภาชนะที่สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก การเพาะเมล็ดด้วยวิธีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพืชที่ใช้ต้นกล้าจำนวนน้อยค่ะ จะมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. กระบะที่มีการระบายน้ำได้เหมาะสม 2. ช้อนปลูก 3. ดินร่วน 4. เมล็ดพันธุ์พืช 5. บัวรดน้ำค่ะ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดคือ 1. ตักดินใส่กระบะเพาะให้มีความหนาอย่างน้อย 3 นิ้ว 2. โรยเมล็ดพืชลงกระบะในแต่ละช่องค่ะ 3. โรยดินเบาๆกลบและกดเพื่อให้ดินกระชับ เพื่อให้เมล็ดได้รับความชื้นและงอกได้สม่ำเสมอค่ะ แล้ววางไปในบริเวณที่มีแสงรำไรรำไรค่ะ 4. รดน้ำให้ชุ่มด้วยบัวรดน้ำ โดยรดทุกวัน เวลาเช้าเย็น จนต้นกล้าเจริญเติบโตแข็งแรง แล้วจึงย้ายไปปลูกใน ที่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูวิธีการเพาะเมล็ดวิธีที่2กันเลยค่ะ เป็นการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูป ซึ่งวิธีนี้จะใช้การขยายพันธุ์พืช ที่ไม่ต้องการถอนหรือย้ายต้นกล้า และเมล็ดพันธุ์พืชที่มีขนาดใหญ่ หรือเป็นเมล็ดพันธุ์พืชที่หายากและมีราคาแพง ซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่สิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์น้อยที่สุดกว่าวิธีอื่นค่ะ ต้นกล้าจะแข็งแรงและมีขนาดเท่ากัน วัสดุอุปกรณ์คือ 1. ถุงพลาสติกสีดำหรือกระถางพลาสติกเจาะรู 2. ช้อนปลูก 3. ดินร่วน 4. เมล็ดพันธุ์พืช และ 5. บัวรดน้ำค่ะ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดคือ 1. ตักดินลงภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปที่เตรียมไว้จนเกือบเต็ม 2. ทำหลุมตื้นๆ ให้เหมาะสมกับขนาดพันธุ์พืชที่นำมาปลูก 3. หยอดเมล็ดลงไปในหลุม ที่ทำไว้แล้วกลบดินบางๆ และรดน้ำให้ชุ่มๆค่ะ 4. เมื่อเมล็ดแข็งแรงดีแล้วจึงย้ายไปปลูกในที่ที่เราจัดเตรียมไว้ต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อไปวิธีการเพาะเมล็ดวิธีที่3ค่ะ การเพาะเมล็ดลงในแปลงเพาะ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่เราต้องการต้นกล้าเป็นจำนวนมาก โดยสถานที่เพาะจะต้องมีแสงแดดเพียงพอ น้ำไม่ท่วมขัง และแปลงเพาะเมล็ดจะต้องมีขนาดกว้าง 1 เมตร และยาวตามความต้องการของเราค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้คือ 1. แปลงเพาะเมล็ดขนาดกว้าง 1 เมตร ยาวตามที่เราต้องการค่ะ 2. เมล็ดพันธุ์พืช 3. จอบ 4. สายยางหรือบัวรดน้ำ 5. ฟางแห้งหรือทางมะพร้าวค่ะ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดมีดังนี้ค่ะ 1. ขุดพลิกหน้าดิน ผึ่งแดดไว้ 1-2 สัปดาห์ เพื่อทำลายเชื้อโรคและศัตรูพืชค่ะ 2. ย่อยก้อนดินให้มีขนาดเล็ก ปรับหน้าดินให้เรียบและเสมอกัน เพื่อให้เมล็ดพันธุ์พืชที่เราหว่านตกลงดินไม่ลึกจนเกินไป ซึ่งช่วยทำให้ต้นกล้าเนี่ยค่ะงอกได้ดีขึ้น 3. หว่านเมล็ดพันธุ์พืชให้กระจายแปลงกระจายทั่วแปลง ไม่ควรหว่านใน ที่ใดที่หนึ่งหรือให้มันแน่นจุกในที่ใดที่หนึ่งค่ะ เพราะจะทำให้ต้นกล้าเบียดกัน แล้วก็ยากต่อการที่เราจะถอนหรือย้ายค่ะ 4. โรยดินบางๆ กลบเมล็ด เพื่อให้เมล็ดพันธุ์พืชได้รับความชื้นสม่ำเสมอและงอกได้เร็วขึ้นค่ะ 5. คลุมด้วยฟางแห้งหรือทางมะพร้าวเพื่อป้องกันแสงแดด ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อต้นกล้าเล็กๆที่มันกำลังจะงอกค่ะ 6 รดน้ำให้ชุ่มตลอดแปลงด้วยบัวรดน้ำหรือสายยางที่เราปรับระดับความแรงของน้ำได้นะคะ 7 รดน้ำเป็นประจำทุกวันเช้าเย็นค่ะ และ 8 เมื่อต้นกล้า งอกทั่วแปลงแล้ว ให้เรานำฟางหรือทางมะพร้าวออกเพื่อให้ต้นกล้าได้รับแสงแดดมากขึ้นค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูประโยชน์ของการเพาะเมล็ดกันค่ะ 1. รักษาพันธุ์พืชไม่ให้สูญพันธุ์ 2. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 3. พืชที่เพาะจนเจริญเติบโตแล้วเราสามารถนำประกอบอาหารได้ 4. เป็นอาชีพและสร้างรายได้ให้ตนเองและครอบครัวได้ค่ะ 5. ปลูกจิตสำนึกให้เรารักธรรมชาติและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจากการปลูกพืชทำให้พืชที่เราปลูกอะค่ะมีจำนวนมากขึ้นค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูวิธีการดูแลแปลงเพาะต้นกล้าของเรากันค่ะ การดูแลแปลงเพาะต้นกล้าเป็นการดูแลต้นกล้าให้เจริญเติบโตแข็งแรง พร้อมที่จะถอนย้ายค่ะ ถอนย้ายเพื่อไปปลูกในสถานที่ต่อไปที่เราเตรียมไว้ค่ะ การดูแลต้นกล้าในแปลงเพาะ ทำได้โดยการรดน้ำ พรวนดิน กำจัดวัชพืชหรือศัตรูพืช ใส่ปุ๋ย เพื่อที่จะให้ต้นกล้าเนี่ยค่ะ ดีเจริญเติบโตเป็นต้นกล้าที่แข็งแรง และให้ผลผลิตได้ดีด้วยค่ะ การรดน้ำ หลังจากที่เราเพาะเมล็ด เราต้องรดน้ำทุกวัน เวลาเช้าเย็นเพื่อให้ดินชุ่มชื่น โดยใช้บัวรดน้ำหรือใช้สายยางฉีดพ่นเป็นฝอยละเอียดค่ะ ไม่ควรเปิดน้ำแรงเกินไป เพราะต้นกล้าเล็กๆจะบอบช้ำ อีกทั้งการรดน้ำจนเปียกแฉะเกินไป จะทำให้ต้นกล้าเน่าตายได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการรดน้ำ จะมี2อย่างด้วยกันค่ะ คือ 1 บัวรดน้ำและ 2 สายยางรดน้ำ ตามรูปเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนในการรดน้ำค่ะ 1เลย เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการรดน้ำ ถ้าเป็นต้นกล้าขนาดเล็กค่ะ เราควรใช้บัวรดน้ำเพื่อไม่ให้ต้นกล้าบอบช้ำ ถ้าต้นกล้าแข็งแรงดีแล้ว และแปลงเพาะมีขนาดใหญ่ เราควรใช้สายยาง สายยางเนี่ยควรปรับระดับความแรงของน้ำได้เพื่อประหยัดเวลาและแรงงานค่ะ 2 รดน้ำให้ทั่วแปลงค่ะ จนดินชุ่มแต่ไม่ควรให้แฉะหรือให้น้ำขังนะคะ 3 ทำความสะอาดอุปกรณ์ หลังจากใช้งานทุกครั้ง แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ เด็กๆ เมื่อเราเรียนจบเรื่องการเพาะเมล็ดเรียบร้อยแล้ว เรามาทำแบบพัฒนาทักษะกันดีกว่าค่ะ เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ถ้าต้องการเพาะเมล็ดเพียงเล็กน้อยและเคลื่อนย้ายสะดวก ควรเพาะด้วยวิธีใดคะ คำตอบก็คือข้อที่ 2 ค่ะ เพราะอะไร เพราะกระบะเป็นภาชนะที่เคลื่อนย้ายได้ และสะดวก และใช้พื้นที่ไม่มากค่ะ ข้อที่ 2 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดในแปลงเพาะคะ ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องเลยคือข้อ 3 หว่านเมล็ดในแปลงให้สม่ำเสมอไม่แน่นเกินไป เพราะอะไร เพราะพืชจะได้ไม่แย่งอาหารกัน ทำให้ได้รับสารอาหารเพียงพอต่อการเจริญเติบโตค่ะ ต่อไป ข้อที่ 3 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการเพาะเมล็ดคะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 2 ค่ะ ทำให้ขายต้นไม้ได้ในราคาแพงขึ้น เหตุผลเพราะการขายต้นไม้ให้ได้ในราคาแพงขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาต้นไม้ให้มีความที่สวยงามและสมบูรณ์ค่ะ ไม่เกี่ยวกับการเพาะเมล็ดนะคะ ข้อที่ 4 วิธีการใดเป็นวิธีการขุดต้นกล้าโดยไม่ให้เหี่ยวเฉาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ใช้ช้อนปลูกขุดรากพร้อมดิน เพราะช้อนปลูกเป็นอุปกรณ์ที่สามารถตักและขุดต้นกล้าได้ค่ะ ข้อสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่ 5 การเพาะเมล็ดควรเลือกเมล็ดพันธุ์อย่างไร ค่ะคำตอบที่ถูกคือข้อที่ 3 ค่ะ เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดี เพราะการเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดีจะทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกมีคุณภาพด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครูอ้อมขอจบการเรียนการสอนเรื่องการเพาะเมล็ดนะคะ หลังจากนี้แล้วให้นักเรียนกลับไปทบทวนการเรียนเรื่องเพาะเมล็ด แล้วในชั่วโมงหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ในหัวข้อต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ